โชว์ วันอาทิตย์มีใครทำงานบ้างไหมครับ โซนสี่พักเลยจ้ะ speed แปดไม่ถึงหรอก เฮ้ย ขึ้นถึงโซนห้าเฉยเลยวะ โอ้ย อ่ะลงละ โซนสามก็หนักแล้วพี่ อ่าลงมาโซนสองเหมือนเดิมเถอะ <coughs> โซนสองแล้วครับโซนหนึ่งแล้ว <coughs> มันเหวี่ยง เออสวัสดีครับพี่เดีย รอดูเอาดาราอยู่เหรอครับคุณระดาวัน พี่ฟิล์ม อะไรอะพี่ฟิล์มวิ่งแต่เราเหนื่อยแล้วพี่นาบี น่ารักมากขอบคุณครับ เฮ้ยใช่ ใช่ครับ เหนื่อยยังไม่ออกเพราะว่าเอาพัดลมเป่าตัวเองไว้ ปกติเป็นคนเหงื่อออกง่ายไหม ก็ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากครับ ตอนนี้หด heart rate ลงมันเหลือโซนหนึ่งแล้ว วันนี้ไม่พาไปนะครับตอนนี้ เพราะว่า cardio อยู่ หล่อมากค่ะขอบคุณครับ คิดถึงมาก วันก่อนขึ้นเครื่องจ้ะ ขึ้นเครื่องไปไหนจ๊ะ สวัสดีค่ะน้องฟิล์มสวัสดีครับคุณระดา น่ารักขอบคุณครับพี่กุ้ง สวัสดีเห็นจอดำคิดว่าไม่สบายฮะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับตั้งแต่เช้า อ๋อสิบโมงสี่สิบห้าวาดารามา เฮ้ย ได้กินปังเย็นยังเอาเวลาไหนไปกินดีฮะ อู้ รู้จากที่นอนไปวิ่งเถอะครับพี่เดีย ปีใหม่ยังไม่รู้เลยครับ พี่ฟิล์มเคยลงวิ่งไหม ก็เคยนะครับ fun run อะ สวัสดีครับพี่แหม่ม Long time no see นะฮะ คิดถึงฮะสวัสดีครับพี่โตคิดถึงเหมือนกันครับ ปีหน้ารับละครกี่เรื่องนะ ก็อยากมีเยอะๆเหมือนกันนะครับ คิดถึงเสมอ อยากเจอจัง อยากเจอมาหากันนะครับพี่เหมียว เอฟวิ่งเราเดิน เออ คิดถึงจังมาหาหน่อย เช้านี้เราก็จะ วอร์มๆนะฮะ คิดถึงจังที่ไม่ได้หมายถึงชื่อเพลง กินข้าวหรือยังยังจ้ะ <laughs> มีแฟนมีได้ยัง บอก บอก <laughs> บอกค่ายเลยฮะ ที่บ้านหนาวไหมอากาศเย็นดีครับ เปิดช่องวันรอคุณธนภัทรเสมอ น่ารักที่สุดพอเจอ หน้าจอก็หายคิดถึงจริงเปล่า โปสเตอร์ละครใหม่แซ่บมาก อะไรหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย เหนื่อยไหมครับ นิดหน่อยครับ เนื่องจากเช้านี้เรามีเวลาจำกัดนะครับเราก็จะ ทำเดินสลับวิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเราจะมาเก็บเดินยาวในช่วง ช่วงบ่ายเย็นนะครับ วันนี้ไม่มีครับ อ่านไม่ทันนะฮะตอนนี้ Cool down แล้วครับ เกือบสามโลเอง น่าจะเพราะยังไม่ได้กินอะไรเมื่อกี้ heart rate แช่โซนสี่เลยอะ อืม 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 น้ำหนักเท่าเดิมครับพี่แจ็ค ไม่ลงเลยกดไม่ลงเลย ไม่มีเวลา cardio ครับ ถ้าลูกปรับ speed ไม่ได้ เร่งถ้าลูกปรับชันไม่ได้เร่ง speed เอาเหรอครับ ขึ้นอยู่กับเราครับอยู่กับ โปรแกรมออกกำลังกายของเราทำเพื่ออะไรครับ จริงๆ heart rate โซนสามโซนสี่ก็ไม่ดีกับ ไม่ค่อยดีกับกล้ามเนื้อเท่าไหร่ถ้า ทำในระยะ เวลานานๆครับ มันดีกับกล้ามเนื้อหัวใจแต่ไม่ดีกับกล้ามเนื้อมัดอื่น โซนสามโซนสี่ส่วนใหญ่ ร่างกายจะดึง พลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้ดึงไกลโคเจน เราก็จะเห็นว่าถ้า เราวิ่งโซนสามโซนสี่นานๆเยอะๆมากๆกล้ามก็จะฟีบ แต่หัวใจก็จะแข็งแรงครับ จริงๆโซน โซนสองเหมาะที่สุดกับการลดไขมัน heart rate โซนสองแต่แค่มันต้องใช้ระยะเวลานานเพราะว่าการที่เราจะทำให้ไขมันหายไปหนึ่งกิโล พลังงานพลังงานติดลบรวม คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เท่ากับไขมันหนึ่งกิโล ลองคิดดูว่า let's say ว่าเราเดิน โซนสอง หนึ่งชั่วโมง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยกิโลแคลอรี่เนาะ สัปดาห์หนึ่งสมมุติว่าเราเดินวันละชั่วโมงใช่ไหม let's say ว่าห้าร้อยละกัน วันละชั่วโมงมีเจ็ดวันเจ็ดห้าสามสิบห้าเราลดได้หนึ่ง เราถ้าเราทำให้ไข พลังงานติดลบ สามพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่คือ ไขมันจะหายไปประมาณ ศูนย์จุดสี่ กว่ากว่า กิโลกรัม สองวีคถึงจะหายหนึ่งกิโลโดยประมาณ นะฮะ แต่ถ้าเราวิ่ง โซนสามโซนสี่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันมานั่งวัดว่าผม speed นี้ heart rate เท่านี้ไม่ได้บางคน speed นี้ heart rate เขายังอยู่แค่โซนหนึ่งโซนสองอยู่เลย ก็มี ก็ต้องปรับ กับตัวเราเองนะครับร่างกายของเราไม่มันไม่ได้ตอบสนองเหมือนกันทุกคนโปรแกรมทุกอย่างไม่ได้ไอ้นี่ มีทำงานดูไลฟ์ไม่ได้ <laughs> แต่เข้ามาแต่เข้าไลฟ์ได้นะพี่รัก เข้ามาบอกว่าดูไลฟ์ไม่ได้เนาะ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่กำลังออกกำลังกายก็ อ๋อเข้ามาส่งรถขอบคุณครับ มามีมาบอกแล้วก็ไป มีคนทำงานวันอาทิตย์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่อุ้มบอกว่าฟิล์มหนิง ขอบคุณพี่รักนะครับ ยืนหนึ่งเรื่องตัวตึงประจำรายการวาวดารา คือไม่ค่อยได้นวดครับตัวตึงทำงานเยอะ พี่เดินทั้งวันไขมันยังไม่ลด เออมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเดินเยอะเท่าไหร่ด้วยครับมันต้องขึ้นอยู่กับว่าทั้งวันร่างกายพลังงานเรา เป็นบวกหรือเป็นลบ เดี๋ยวผมต้องเตรียมตัว ออกไปข้างนอกละ สามสิบห้าทีสองร้อยแคล not bad แบบ not bad ไปแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่ครับ วันนี้ค่ำๆถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยว มาไลฟ์ใหม่นะครับ บ๊ายบาย